ดูบอลสดทีมชาติไทย vs สิงคโปร์ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกดูบอลไทยวันนี้วันที่ 21 พฤศจิกายน 66 ดูบอลสดฟุตบอลทีมชาติไทยวันนี้ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกประจำวันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 ถ่ายทอดสด ทีมชาติไทยพบสิงคโปร์ในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม C ดูบอลสดวันนี้เวลา 19 นาฬิกาเป็นการลงสนามนัดที่ 2 ของทัพช้างศึกหลังนัดแรกเปิดราชมังคลากีฬาสถานพ่ายจีน 1-2 ร่วมส่งกำลังใจเชียร์ทีมชาติไทยให้คว้าชัยชนะถ่ายทอดสดฟุตบอลวันนี้ จากสนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์เช็คช่องทางดูบอลไทยวันนี้แฟนบอลไทยรับชมกันได้ผ่านการ ถ่ายทอดสดบอลไทยทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ทีมชาติไทยขาด2แข้งเจชนาธิปและพรรษาเหมวิบูลย์ ฟุตบอลทีมชาติไทยจะไร้ชนาธิปสงกระสินและพรรษาเหมวิบูลย์โดยชนาธิปบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าซ้ายพักประมาณ2 สัปดาห์ส่วนพรรษาพบกระดูกช้ำบริเวณหน้าเข่าและเอ็นอักเสบต้องใช้เวลาพักประมาณ2 สัปดาห์เช่นกันบอลไทยสิงคโปร์สภาพความพร้อมทีมชาติไทยล่าสุด โดยในการแถลงข่าวก่อนเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกฟุตบอลทีมชาติไทยพบสิงคโปร์ทางมาโนโพลกิ้ง กล่าวว่าเราได้กลับมาที่ประเทศสิงคโปร์อีกครั้งหนึ่งซึ่งพวกเรามีความทรงจำที่ดี หลังเราคว้าแชมป์ AFF มาครองเมื่อ2 ปีที่แล้วเกมนี้จะเป็นเกมที่ยากของทั้งสองทีม เราตกอยู่ในสถานะเดียวกันคือแพ้มาในเกมแรก แต่ตอนนี้เราต้องมีสมาธิและเราก็พร้อมที่จะเก็บชัยชนะจากเกมนี้ เรารู้จักสิงคโปร์ดีพวกเขาเป็นทีมที่ดีเราจะต้องไม่ประมาทสมัยนี้ไม่มีเกมที่ง่ายแล้ว แม้สิงคโปร์เพิ่งบุกไปแพ้เกาหลีใต้มาหลายประตูแต่ไม่เกี่ยวกับการเล่นในบ้าน พวกเขามุ่งมั่นที่จะทำผลงานให้ดีต่อหน้าแฟนบอลก็ไม่ใช่เกมที่ง่ายสำหรับเรา แต่อย่างไรก็ตามเราได้วิเคราะห์เกมของสิงคโปร์มาอย่างดี และได้วิเคราะห์ข้อผิดพลาดของเราเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นอีกในส่วนของธีรศิลป์แดงดา ก็ดีขึ้นเรื่อยๆถือว่าพร้อมธีรศิลป์แดงดาฟิตพร้อมล่าตาข่ายด้านธีรศิลป์แดงดากล่าวว่าก็คงเป็นอีกเกมหนึ่งที่เราไม่อยากให้เกิดความผิดพลาดอีกครั้ง อย่างนัดแรกที่เราแพ้มาเราอยากจะกลับมาสู่เส้นทางในการลุ้นเข้ารอบ เกมนี้ก็เป็นเกมที่สำคัญสำหรับเราหวังว่าจะเป็นเกมที่สนุก แต่ว่าเราก็ต้องการผลที่ดีออกไปจากที่นี่ เรามีเพื่อนร่วมทีมจากสิงคโปร์ในสโมสร BG ทำให้เราได้เห็นพัฒนาการของฟุตบอลสิงคโปร์ซึ่งพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงผลงานใน AFC แชมเปี้ยนส์ลีกทีมจากสิงคโปร์ก็ทำผลงานได้ดี ทุกครั้งที่แข่งกันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเรา ทีมชาติไทยสิงคโปร์เปิดสถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุด อาเซียนคัพ วันที่ 18 ธันวาคม 21 ไทยชนะสิงคโปร์ 2-0 อาเซียนคัพ วันที่ 25 พฤศจิกายน 18 ไทยชนะสิงคโปร์ 3-0 อาเซียนคัพ วันที่ 22 พฤศจิกายน 16 ไทยชนะสิงคโปร์ 1-0 อุ่นเครื่อง วันที่ 26 มีนาคม 15 ไทยชนะสิงคโปร์ 2-0 อาเซียนคัพ วันที่ 23 พฤศจิกายน 14 สิงคโปร์แพ้ไทย 1-2 ไทยสิงคโปร์ เช็คช่องถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกและลิงก์ดูบอลสด ดูบอลสดวันนี้ทีมชาติไทย vs สิงคโปร์ คลิกที่นี่ ดูบอลไทยสิงคโปร์วันนี้ไทยรัฐทีวีช่อง 32 ถ่ายทอดสด คลิกที่นี่